กำลังเรียงปลาทูนะคะปลาทูเพิ่งนึ่งเสร็จนะคะ กำลังเรียงลงโฟมให้ลูกค้านะคะ ท่านใดสั่งไว้ได้นะคะจองไว้ ถ้าวันไหนแม่ค้าทำไม่ทันก็ขอขออีกสักวันหนึ่งนะคะ ถ้าวันไหนแม่ค้าทำทันแม่ค้าทำให้เลยนะคะตอนนี้ออเดอร์เริ่มมาแล้ว ท่านใดสนใจนะคะ ปลาทูหลักสิบ ปลาทูหลักสิบนะคะไม่แพงนะคะใครสนใจนะคะแพ็คโฟมส่งนะคะ ลูกค้ารอรับได้เลยนะคะสินค้านึ่งใหม่ๆวันต่อวันนะคะทำใหม่ๆ ไม่ ปลาทูเราปลาทูแท้นะคะ ตัวใหญ่ๆนะคะเนี่ย ปลาทูเราไม่ขี้เหร่นะจ๊ะบอกเลยตัวใหญ่ๆ ใครใช้สั่งมาได้เลยนะคะกับ ตอนนี้นะคะกำลัง เริ่มทำนะคะวันนี้ก็ทำ วันแรกนะคะก็ ยังน้อยอยู่นะคะยังไม่เพียงพอกับออเดอร์นะคะเดี๋ยวเราก็เริ่มขยับ ทำเพิ่มเรื่อยๆเอา ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะเชิญเลยจ้า ราคาหลักสิบนะคะปลาทู ต้องลองไปชิมก่อนว่าอร่อยแค่ไหนเนาะ ยังแม่แม่ค้ายังไม่บอก ต้องลองไปชิมก่อน สั่งไปชิมกันก่อนนะคะ อร่อยแล้วค่อยกลับมาซื้อซ้ำ